ที่มีความหนานุ่มนะคะ ไม่ได้เป็นเนื้อบางๆนะคะทุกคน คือจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยบนใบหน้าโดยไม่ทำให้เกิดอาการระคายเคือง ความชุ่มชื้นด้วยนะคะ ช่วยปลอบประโลมผิวนะ มาสคาร่า อายไลเนอร์ อายแชโดว์ต่างๆนะคะ คือทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน คือมันจะอุดตันตามรูขุมขนต่างๆของเรา หรือว่าตกค้างบนใบหน้าเนี่ย ก็คือจะเป็นบ่อเกิดของการเกิดสิว สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ เห็นแต่งหน้ากันมาแบบนี้เนี่ย <laughs> คือวันนี้อาจจะแต่งหน้ามาเต็มหน่อยนะคะ คือจัดเต็มมาเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ หรือว่า cleansing นั่นเองก็เลยแบบเฮ้ยอยากจะแต่งให้มันมีความพิเศษหน่อย คือจริงๆปกติอะเป็น cleansing ที่ใช้แล้วชอบอยู่แล้วนะคะ แล้วอยากจะมาแนะนำในคลิปนี้ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยวันนี้แต่งหน้าให้มันดูพิเศษหน่อยละกันนะคะ คือใช้ของที่มันกันน้ำกันเหงื่อไปเลยนะคะ แล้วมารีวิวให้ทุกคนดูว่าเฮ้ยเขาจะสามารถลบได้ไหมนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น bybo Soft and Gentle Micellar Cleansing Pad นะคะ ตัวแพ็กเกจเขาจะเป็นแบบนี้เลย คือหรูหราดูน่าใช้มากๆนะคะทุกคน น้องจะมาเป็นกระปุกใหญ่ๆจุกๆแบบนี้เลยนะคะ แพ็กเกจก็คือสวยหรูดูน่าใช้มากๆ กระปุกมีความด้านๆนะคะ ทุกคนเป็นโทนแบบขาวดำ วิธีการใช้นะคะก็คือเปิดฝาน้องขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะเจอตัวแพดทำความสะอาดผิวหน้าด้านในนะคะ จะเป็นทรงกลมแบบนี้ แล้วน้องเขาจะมีไม้คีบมาให้นะคะ ก็คือสามารถหยิบแล้วก็คีบน้องตัวแผ่นเนี่ยออกมาได้เลย อันนี้จะให้ดูตัวแผ่นของเขาก่อนนะคะ ถ้าเทียบกับหน้าเนี่ยจะเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลย ไม่ใช่แผ่นแบบเล็กๆนะคะ คือแผ่นใหญ่มาก แล้วก็ความพิเศษของตัวแผ่นเขานะคะ คือเขาจะเป็นตัวแผ่นที่มีความหนานุ่มนะคะ ไม่ได้เป็นเนื้อบางๆนะคะ ทุกคน แล้วก็คือจะมีปริมาณคลีนซิ่งที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างชุ่มน้ำเลย ไม่ได้แบบว่าเป็นแห้งๆนะคะ ทุกคน คือชุ่มมากๆเลย คือไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเราจะต้องใช้หลายแผ่นไหม คือถ้าใช้คลีนซิ่งแบบแผ่นอย่างเงี้ย คนอาจจะคิดว่ามันจะเปลืองไหม มันจะต้องใช้หลายแผ่นไหมในการลบหน้าครั้งหนึ่งนะคะ อย่างเรานะคะ ก็คือใช้ประมาณ 2-3 แผ่นนะคะ ให้ดูตัวเนื้อแผ่นของเขาใกล้ๆนะคะ ก็คือจะเป็นเนื้อปุ่มๆนะคะ ใช้ทำความสะอาดผิวหน้า อีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะสำหรับน้องตัวนี้นะคะ คำเคลมหลักๆเนี่ยก็คือจะช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจดนะคะ คือจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยบนใบหน้าโดยไม่ทำให้เกิดอาการระคายเคือง ก็คือน้องเขาเนี่ยจะเป็นสูตรที่มีความอ่อนโยนนะคะ คนที่ผิวบอบบางหรือว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้เลย แล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นด้วยนะคะ ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ แล้วก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยรู้สึกแบบสดชื่นนะคะ ทุกคน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือเป็นสูตรอ่อนโยนเนี่ยเพราะว่าเขาใช้สารสกัดใช้ส่วนผสมต่างๆเนี่ยที่อ่อนโยนต่อผิวทั้งหมดเลย สารสกัดตัวแรกเนี่ยก็คือจะเป็นโพลีกลีเซอรีนนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำความสะอาดผิวหน้าอย่างอ่อนโยนนะคะ ทุกคนก็คือจะไม่ทำให้เราเกิดอาการระคายเคืองนะคะ เป็นสารสกัดที่อ่อนโยนกับผิวนะคะ แล้วก็จะมีสารสกัดของใบบัวบกนะคะ จะช่วยทำให้ หน้าชุ่มชื้นนะคะ ไม่แห้งตึงแล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวด้วย แล้วก็ยังจะมีกลีเซอรีนและอะลาโทอินนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยปลอบประโลมผิวเหมือนกันนะคะ ช่วยลดอาการระคายเคือง แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยส่งเสริมการทำงานเกราะป้องกันผิวตามธรรมชาตินะคะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นสารสกัดจากต้นทีทรีนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยปลอบประโลมผิวเหมือนกันทุกคน แล้วก็จะช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่เป็นบ่อเกิดของการเกิดสิว แล้วก็ช่วยลดโอกาสการเกิดสิวไปด้วยในตัวเลย คือจะเห็นว่าสารสกัดหลักๆของเขาเนี่ยจะไปในทางปลอบประโลมผิวไม่ทำให้ผิวเกิดอาการระคายเคืองนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสูตรที่อ่อนโยนต่อผิวนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยดีมากเลยนะ คือนอกจากจะทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจดนะคะ ยังช่วยแบบปลอบประโลมผิวของเราด้วย แล้วก็ยังช่วยลดโอกาสการเกิดสิวด้วยนะคะสำหรับวิธีการใช้นะคะ ก็จะใช้ตัวแพดของเขาเนี่ยเช็ดทำความสะอาดไปบนใบหน้าได้เลย เช็ดเบาๆก็ออกแล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องถูแรงเลย แล้วก็บริเวณดวงตานะคะ ก็จะใช้วิธีการแปะไว้แล้วเราก็จะค่อยๆวนเบาๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องแบบวนแรงนะ แล้วก็ปาดออกน้องก็คือหลุดแล้วนะคะ คือหลุดง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นมาสคาร่า อายไลเนอร์ อายแชโดว์ต่างๆนะคะ คือทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยทุกคน อันนี้เนี่ยเราจะเช็ดทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าวันไหนที่แต่งหน้าเบาๆเนี่ย เราจะใช้น้องอยู่ที่ 2 แผ่นนะคะ แต่ถ้าวันไหนที่แต่งหน้าจัดๆอย่างวันนี้ที่แต่งหน้าเยอะหน่อยเนี่ย ก็จะใช้อยู่ที่ 3 แผ่น พอเช็ดเสร็จออกมาเรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่าผิวหน้ามีความชุ่มชื้นขึ้นมากๆ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึง อย่างที่บอกทุกคนคือช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีเลยสำหรับความรู้สึกที่ได้ใช้นะคะ ก็คือเราชอบมาก เพราะว่าน้องทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจดนะคะ คือเราอาจจะชอบใช้เครื่องสำอางที่แบบติดทนกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ทุกคนคิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนกันที่ชอบใช้เครื่องสำอางติดทนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเราลบทำความสะอาดไม่หมดจดอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดเป็นสิวนะคะ คือมันจะอุดตันตามรูขุมขนต่างๆของเรา หรือว่าตกค้างบนใบหน้าเนี่ย ก็คือจะเป็นบ่อเกิดของการเกิดสิว คือจริงๆการคีหน้าสำคัญมากๆเลยนะ มันเหมือนเป็นตัวชี้วัดอะทุกคนว่าเฮ้ยผิวหน้าของเราอะมันจะเป็นยังไง มันจะมีสิวขึ้นไหมนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่าหลังจากที่ได้ใช้อะคือลบหน้าได้อย่างหมดจด และไม่มีอาการระคายเคืองนะคะ คือสามารถใช้รอบดวงตาหรือว่าใช้ที่ริมฝีปากของเราได้เลยนะคะ คือเราอาจจะใช้น้องตัวนี้หลังจากที่กลับมาจากทำงานนะคะ ก็คือใช้เช็ดหน้าให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ไปอาบน้ำล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดนะคะ ทุกคน ก็สำหรับน้องตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ ใครที่แบบว่าผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยน้องจะอยู่ที่ราคา 399 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ ก็คือมีหลากหลายช่องทางเลย สามารถไปเลือกดูกันได้ว่าสะดวกช่องทางไหน แล้วก็น้องเขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าแบบซื้อเป็นคู่หรือว่าซื้อ 3 กระปุก 4 กระปุกอะไรแบบเนี้ย ก็จะได้โปรโมชั่นจุกๆไปเลย ก็ลองไปเลือกดูกันได้นะคะ แล้วก็ 1 กระปุกนะคะ มี 60 แผ่นก็คือใช้ได้เกือบเดือน ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ คือคุ้มมากได้กระปุกใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็แพ็กเกจน้องเขาอะคือสวยหรูดูน่าใช้มากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะช่วยประกอบการตัดสินใจของทุกๆคนได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เรารีวิวอะไรแต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ